ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมพลายศักดิ์สุรินทร์ต้องกลับไทย วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ เกิดกรณีดราม่าการใช้งานหนักจนเกือบพิการ และทำการล่ามโซ่แบบโหดมาก เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พลายศักดิ์สุรินทร์ที่ครอบครัวชาวไทยมอบแก่ประธานาธิบดีศรีลังกา เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเป็นมงคลสูงสุดในนามประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์ตอนไปเนี่ยชาวจังหวัดสุรินทร์จัดพิธีส่งอย่างอบอุ่น เพื่อเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีต่อกัน รัฐบาลศรีลังกาก็ได้มอบช้างให้กับวัดทันเดวิหาร เพื่ออัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและใช้งานประจำปีของศรีลังกา เชื่อกันว่าถูกใช้งาน สามสิบ ครั้งต่อปี ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงที่ดูแลเรื่องช้างได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับพลายศักดิ์สุรินทร์ว่าร่างกายทรุดโทรมมาก และได้รับการดูแลที่ไม่เหมาะสมสุขภาพจิตใจย่ำแย่มาก และมีความจำเป็นที่ต้องได้รับการรักษา มีความเป็นไปได้ไหมว่าต้องนำช้างพลายสุรินทร์กลับมาที่ประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศรีลังกามองว่าพลายศักดิ์สุรินทร์เริ่มผอมแห้งกระดูกหลังโก่งและผิดปกติหลายอย่างมากเหมือนตายทั้งเป็น ตั้งแต่หัวยันเท้า สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือถูกโซ่ตรวนไม่ให้เดินไปไหนได้ หลังจากนั้นได้ส่งเจ้าของเก่าที่จังหวัดสุรินทร์ไปดูแลที่ประเทศศรีลังกา พอพลายศักดิ์สุรินทร์เห็นก็ถึงกับร้องไห้นะครับ เจ้าของเก่าก็ร้องไห้กอดกันนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก หลังจากนั้นครับเจ้าของก็ได้ทำเรื่องให้ย้ายไปที่สวนสัตว์ที่ศรีลังกา และก็ได้รับการดูแลที่สวนสัตว์เป็นอย่างดี จนมาถึงวันนี้ครับ วันที่สองกรกฎาคมจากที่ทรมานเป็นอย่างมาก ก็ได้กลับไทยอย่างสง่างามและอบอุ่นมาก เหมือนท่านรู้นะครับว่าจากที่ผอมแห้งนี่กลับมาอุดมสมบูรณ์แบบดีมากๆ ท่านสมบูรณ์และดูมีสง่าราศีมาก คือเรื่องอัศจรรย์ และนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันถึงวาระครับ ต้องกลับไทย เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ